Event แต่งงานทำยังไงเอ่ยทำยังไงจะให้ได้แต้มสูงๆวันนี้แอดมินอยู่บ้านมีคำตอบให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับแอดมินอยู่บ้านนะครับวันนี้แอดมินอยู่บ้านจะมาสอนเกี่ยวกับกิจกรรมวันแต่งงานนะครับเราจะมาดูกันนะว่ากิจกรรมแต่งงานเนี่ยทำยังไงนะครับเริ่มแรกเลยให้เพื่อนๆไปที่สนามบินนะครับ เราจะไปเกาะเฮิร์บไอแลนด์กันครับไปเกาะที่เราใช้ถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะงานแต่งงานเนี่ยเราจัดกันยังไงเอ่ยนะครับ สำหรับใครที่มาถึงเกาะครั้งแรกนะครับเราจะเห็นอัปปาก้า2ตัวครับยืนอยู่นะครับชื่อ โรเซ่กับ ไซรัสนะครับ โดยเนี่ยเมื่อเราคุยกับเขาแล้วเขาก็จะให้เราจัดแต่งการแต่งงานให้เขานะครับแต่อันนี้แอดมินมาครั้งที่2แล้วนะพอดีว่าแอดมินมาทำแล้วรอบนึงแต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับเลยมาอัดใหม่นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะเราสามารถทำได้ตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะครับให้เราเดินมาหาเฮิร์บครับแล้วคุยเลือกหัวข้อ Anniversary Photo ครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปเนี่ยแอดมินจัดของไว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูกันนะว่าแอดมินจัดไว้ยังไงนะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้ามาใหม่ก็สามารถจัดตามแอดมินได้เลยนะหรือว่าจะใครจะทำแยกต่างหากกันแล้วแต่นะครับซึ่งของรางวัลที่ได้สูงสุดคือ11คริสตัลนะครับภายใน 1-7 วันเนี่ยจะได้11คริสตัลนะครับแต่หลังจาก17วันขึ้นไปเนี่ยเราจะได้จำนวนคริสตัลที่มากขึ้นนะ โดยนะครับให้เราจัดก็เหมือนกับเราแต่งห้องถ่ายรูปเลยครับแต่ว่ากิจกรรมนี้มันดีตรงที่เขาจะมีของให้อยู่แล้วนะคือเป็น wedding furniture นะครับจะมีพวกโต๊ะตู้เตียงหรือว่าดอกไม้ประดับกำแพงอะไรพวกนี้นะครับโดยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับตัวนี้ซึ่งเนี่ยเมื่อเราทำเสร็จเนี่ยคริสตัลเนี่ยเราจะไปแลกเป็นของพวกนี้นะครับ เสริมอีกอย่างนะครับเราสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีอยู่ในคลังมาใช้ได้ด้วยนะโดยตกแต่งงานนี้ครับให้เข้ากับธีมนะครับซึ่งเราต้องคุยกับตัวเจ้าสาวตัวสีชมพูก่อนนะก่อนจะแต่งนะเขาจะบอกธีมครับว่าเขาต้องการธีมสีอะไรอย่างของตัวอย่างแอดมินเนี่ยเขาต้องการธีมสีชมพูขาวนะครับแอดมินก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีสีชมพูขาวนะพยายามให้เข้ากับธีมงานยิ่งเราทำตรงธีมงานเท่าไหร่เราก็จะได้คะแนนคริสตัลเยอะนะซึ่งภายใน 1-7 วันแรกเนี่ยจะได้อยู่ที่11คริสตัลนะครับ อันนี้จะให้เป็นตัวอย่างการจัดห้องของแอดมินนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวถ่ายรูปนะครับโดยก่อนถ่ายรูปนะให้เราคุยกับตัวเจ้าสาวก่อนนะครับตัวอัปปาก้าสีชมพูที่ชื่อโรเซ่นะครับ อันนี้แอดมินก็เตรียมจัดแจงท่าทางการถ่ายรูปนะครับหามุมยังไงก็ได้นะครับ ให้ดูให้มันสวยอะครับอันนี้ยังไงก็ได้นะแล้วแต่แต่ละคนต้องการจะจัดมุมยังไงนะครับเหมือนกับเรามาถ่ายรูปน้องตอนที่มาเกาะเฮิร์บเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอารูปส่งให้โรเซ่นะให้เธอประเมินความพึงพอใจนะถ้าเธอพอใจมากเราก็จะได้คริสตัลมานะครับซึ่งเราได้เยอะสุดคือ11เม็ดเหมือนที่แอดมินเคยบอกไปนะครับ นี่มีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะ เมื่อเราอยากจะได้แลกแต้มนะครับว่าคริสตัลเอามาทำอะไรนะครับแล้วก็มาคุยกับตัวผู้ชายนะครับที่ชื่อไซรัสนะครับโดยเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาคริสตัลไปแลกเป็นอะไรเดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูนะนี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับลองดูนะครับนี่ครับของสวยๆงามเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่ง ดอกไม้ประดับตกแต่งนะครับกำแพงแล้วก็พื้น wedding นะครับอันนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวันอื่นก็จะมี DIY ต่างๆหรือว่ามีของต่างๆมาอีกนะครับอันนี้เป็นแค่วันแรกนะซึ่งเราต้องมาทุกวันนะให้ครบทั้งเดือนนะครับ แล้วเราสามารถจะแลกได้หลายๆอย่างเลยถ้าเกิดใครอยากได้อะไรเยอะๆพวกนี้นะครับสวยๆงามๆนะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวกลับครับซึ่งถ้าเราอยากได้หลายๆชิ้นเนี่ยเราสามารถมาทำได้ทุกวันนะเก็บแต้มคริสตัลไว้ครับแล้วก็มาแลกทีเดียวก็ได้นะครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันจะมีของมาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปกิจกรรม wedding ของแอดมินอยู่บ้านวันนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับแอดมินขอฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามช่อง YouTube อยู่บ้านของแอดมินด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ติชมเนื้อหาการทำคลิปเพื่อให้แอดมินอยู่บ้านนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แอดมินอยู่บ้านและช่อง YouTube อยู่บ้านลาไปก่อนครับ